สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผม TWKP กับเกม Bloody Roar ทู เกมเก่า
Bloody Roar two.
ของชาว พี วัน และ พี ทู โอเค วันนี้ Bloody Roar ผมจะมาเล่น อืมเฮียอะไรกันเนี่ย โอเค อินโทรขึ้นมาใหม่ก็ได้ เป็นไรไม่ว่ากัน ขอให้เล่นได้ก็พอ
Bloody Roar two.
โอเค นี้เล่นอาร์เคดไปก่อนนะ ตัวที่ผมจะเล่นก็ ผมใช้ท่าไม่ตายมันไม่เป็นเลยอะ ใครรู้ว่าเล่นในคอมใช้ท่าไม่ตายไงคอมเมนต์มา รองแล้วกัน ไอเสือหลายมัด
Long the Tiger, Yugo the Wolf.
ยู โกะ ยูโกะนี่ตัวไหนวะ พระเอกเหรอ โอ้เจอพระเอกว่ะ เจอมาป้าวะ
Get ready. Fight!
อะไร เราจะช้าไปนะอุ้ยแปลงร่างเลยวะ เราต้องทิ้งระยะห่าง โอ้แรงอ่ะ เราจะแปลว่าเหมียวแรงนะครับ ผมต้องเชียร์มันเอามาดิ มาดิ เป็นลองสิบแปดตัดอะครับ โอ้ยชื่อแรงจัด มา โอ้ หมัดเดียว ล้มเลย เชี่ยจะตาย โอ้ย อืม ด้วยคอมโบแล้วไม่ถนัดแล้วมั้ง แต่มันก็มันอยู่นะ ว่าเล่นในจอยน่าจะมันกว่านี้ เดี๋ยวก่อน แปลงร่างเฉยอะ กูแปลงร่างได้เฉยอะ มาดิ โอเค กูใช้ได้ท่าเดียว กูก็ใช้ท่าเดียว อ๋อ มา อยากรู้อย่างเดียวท่าไม่ตายมันกดอะไร ออกมาเราตัดสินนะ เราเสียเปรียบนะ เราแปลงร่างไปแล้วอ่ะ มันยังไม่แปลงร่างเลย โอ้โดดด้วย อื้อหือ กูอยากรู้ท่าไม่ตายตัวนี้มาก มันกดอะไร เพราะมันเท่ตัวนี้ โอเค ต้องปิดบัญชีไปก่อนครับมันจะใช้ท่าไม่ตายใส่เรา บล็อกอีก นี่ไงเหยียบไปตัว เจ็บหน้าเจ็บไหมล่ะยูโกะยูโกะซังนี่นี่ไง เป็นท่าปลดบล็อกว่ะโอ้ผิดด้านไอเว กูมั่วเลยทีนี้ ต่อยต่อยเตะเตะเตะ วิ่งนะ โอ้วิ่งไปโดนต่อยกู นี่ไงมาดิ หมัดกับหมัดวะล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายไม่ได้นะ อีกทีเดียว ก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับ
This futile battle is over.
ชนะเป็นของจุนหลง
Long the tiger. Sheena the leopard.
ตัวนี้มัน เออเสือป่ะ ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ละ
Get ready. Fight!
เปิดก่อนได้ปีเออ คิดบอกเปิดก่อนได้แบบเสือ ชีต้า โอ้ธรรมดาร่างธรรมดาก็มีท่าเหมือนกันนะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง ไม่ต้อง ให้หมาป่าออกมาหรอกนายน่ะต้องไปด้วยมือนื้อมือของฉันยังป่ะ เวียนเลย โอ้ยเยี่ยมนะทำไมบล็อกมันเจ็บใช่ไหม โอ้โหจะตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหท่าแรงแต่กูโดนอีกทีนึงตายละ อีกทีนึงโอเคโอ้โห สุดยอดไปเลย แต่วันนี้
Get ready.
แปลงร่างอัดหน้าเลย เฮ้ยถ้าเมื่อกี้ผมกดมั่วๆนะ อันนี้ไม่มั่วอันนี้ไม่มั่วอันนี้ อันนี้ไม่มั่วอันนี้ควร อันนี้ไม่มั่วนะ ควรอย่างเดียวเลย
You win. Long the tiger.
อันนี้โหดนะตัวนี้โหดนะ ตัวตุ่นเนี่ยโหดนะ ภาคใหม่มันน่าจะตัวเยอะกว่านี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน โหลดภาคนี้มา ภาคนี้เป็นภาคที่
Get ready.
ภาคตำนานเนาะ โอ้โหเดี๋ยวที่หายก็บอกอยู่ โอ้โหเฮี้ยนเดี๋ยวก่อน แพ้ก็จบนะ แพ้ game over อ่ะ อย่างคนท่าคนก็ภาคอย่างนั้นเหรอ อุ้ย ตุ่น ตุ่นแล้วไง ตุ่นแล้วไง อุ้ย ไม่ได้เลยว่ะ ตัวอีกที ต้องเร่ง ต้องเร่งทำ โอ้โห เฮ้ย แล้วเลือดเพิ่ม งง งงเลยครับ โอ้ย จะตาย เลือดเพิ่มเฉย
Get ready. Fight!
ร่างคน ร่าง โอ้โห แล้ววิ่งอย่างไวเลยร่างคนนะ มันไม่มีท่าอะไรเลยวะ โอ้โห อะไรอ่ะ เฮ้ย ล้มแล้วมันยังอัดได้อีกเหรอ เฮ้ย ชนะเฉย ตีเข่าอ่ะ แต่ถ้าไม่ตายมันไม่เป็นเหมือนกัน
Long the Tiger.
เติม
Jenny the Bat.
แมทเทิลเจนนี่ฮะ ตัวนี้มันน่าจะค้างคาวป่ะ ใช่ค้างคาว
Get ready. Fight!
โอ้โห อย่างไว โอ้โห ตีแม่งไวกว่าตัวนี้อีกอะ เฮ้ย ทำที่อะไรไม่ได้เลย อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่ตายเมื่อกี้ โอ้โหเกือบตายทุกครั้งเลยวะ
Get ready. Fight!
เสียจะหมดแล้วอะเออโอ้โหเยอะท่าแม่งอย่างเท่เลยอื้อหือเยอะอย่างเยอะ แล้ววันนี้อ่ะตัวนี้เท่าธรรมดามันไม่มีตัวไม่มีอะไรเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห ดูไปก็ตายเฮ้ย อะไรอ่ะโอ้
Get ready.
ฉันแสดงหมัด วิชากังฟูฉันไม่ยอมแพ้นายหรอกป้า เธอนะ กระจอกอ่อนดอยไหมล่ะ เป็นท่าหนักเหรอมั้ง เอสเนี่ย ใช่เอสเป็นท่าหนักครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแพ้ตรงนี้ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยใจเย็นโอ้ โอ้โห
You're sexy when you're in pain.
โอ้ยสำหรับคลิปนี้ จบไปแค่นี้ ไปแล้วบ๊ายบาย สนุกไหมเกมนี้ อยากให้ท่านอีกก็เม้นมาไปละกุ๊กกุ๊ก